คำเตือน เนื้อหาในคลิปคือความกาวและอาจมีการ spoil และการใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ ถ้าใครรับไม่ได้ งดดูต่อ แล้วกดปิดหน้าต่างไปได้เลยจ้า สวัสดีเพื่อนๆเหล่าสาวกทุกคนเข้าสู่ช่อง FUJOSHIZ กันนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เราก็จะขอวนกลับมาแนะนำอนิเมะวายกันต่อค่ะ ซึ่งก็ดำเนินมาถึง อี พี ที่ ห้า แล้ว และเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีเรื่องไหนกันบ้าง ขอเปิดตัวเรื่องแรกที่อนิเมะวายในอบอุ่นหัวใจกันเลยค่ะสำหรับเรื่อง Hitorijime My Hero เป็นเรื่องราวของเซตากาวะมาซาฮิโร่หรือชื่อในวงการก็คือเซตตี้เด็กหนุ่มที่ไม่เคยเชื่อเรื่องฮีโร่ชีวิตในวัยเด็กของเขาต้องเผชิญกับความยากจนและแม่ที่ทำงานกลางคืนจนนางใจแตกผันตัวมาเป็นนักเลงซะงั้นแต่ถึงจะเป็นได้แค่เบก็ตามเหอะจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้มารู้จักกับพี่ชายของเพื่อนสนิทอย่างโอชิบะโคสุเกะหนุ่มหน้าตาดีที่มีไฝที่คางเจ้าของฉายาผู้พิชิตหมีและยังใช้ความสามารถนี้ตามตบเกรียนพวกอันธพาลจนเป็นข่าวลือที่น่าขนลุกของวงการนักเลงหลังจากนั้นชีวิตของเซตตี้ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆโดยได้รับความช่วยเหลือจากโคสุเกะจนกระทั่งขึ้นม.ปลายเขาก็ได้พบกับโคสุเกะอีกครั้งในฐานะครูสอนคณิตศาสตร์ในโรงเรียนของเขาและแล้วความรักในรั้วโรงเรียนระหว่างครูกับศิษย์ก็ได้บังเกิดเซตตี้จะจัดการความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อโคสุเกะได้อย่างไรและเขาจะได้เจอฮีโร่ของเขาในชีวิตจริงหรือไม่เรามาร่วมเอาใจช่วยด้วยกันค่ะสำหรับเรื่องนี้เราให้ที่แปดเต็มสิบค่ะเป็นอนิเมะที่เราดูแล้วอบอุ่นหัวใจและน่ารักมากถึงจะมีความดราม่าเข้ามาบ้างแต่ความฟินก็พอกลบล้างกันได้ค่ะซึ่งฉากเลิฟซีนอาจจะไม่ได้รุนแรงมากนักสำหรับเนื้อหาไม่ได้มีอะไรให้คิดเยอะเดาทางง่ายแต่การดำเนินเรื่องอาจจะช้าไปนิดนึงและที่สำคัญไม่ได้มีแค่คู่หลักคู่นี้คู่เดียวนะยังมีคู่น้องชายของพระเอกให้เราได้ฟินกันแบบไม่ได้หยุดพักเลยจ้าบอกเลยคู่นี้ก็แซ่บไม่แพ้คู่หลักเหมือนกันเรื่องนี้มีทั้งหมดสิบสองตอนเป็นซับไทย มาต่อกันที่อนิเมะสายฮาบวกฟินอย่างเรื่อง Tightrope กันบ้างค่ะเป็นเรื่องราวของริวโนสุเกะพระเอกของเรื่องที่มาพร้อมกับผมแสกกลางเห็นแม่งติงตองอย่างนี้แต่ตัวจริงนางเป็นถึงว่าที่หัวหน้าแก๊งยากุซ่าเลยนะจ๊ะยิ่งเรื่องไปบวกกับชาวบ้านชาวช่องนี่ขอให้บอกเลยนางผ่านมาทุกสมรภูมิและแต่ตัวริวโนสุเกะกลับไม่อยากรับตำแหน่งหัวหน้าซะงั้นซึ่งไองานที่นางอยากทำมากกว่าเป็นเจ้าพ่อนั่นก็คือพนักงานสถานีรถไฟอยากจะกราบความอินดี้ของพี่แกจังค่ะและเพื่อไม่ให้อนาคตของพระเอกต้องไปขายตั๋วรถไฟเพื่อนสนิทเพียงหนึ่งเดียวอย่างนาโอกิจำเป็นต้องมาหว่านล้อมอีพระเอกผมแสกกลางให้หันมาสนใจงานยากุซ่าแทนที่มันจะสนใจเรื่องงานแต่ดันเอาเวลาไปเตาะไปจีบเพื่อนสนิทซะอย่างนั้นแถมยังมาขอกินตับกันซึ่งซึ่งหน้าอีกกูโคตรยอมใจนางจริงๆก็นะความรักเขาข้างเดียวมาตั้งแต่เด็กนี่มันเข้าธีมเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อเลยนี่หว่า และพระเอกหัวดำของเราจะสามารถชนะใจเพื่อนสนิทหัวน้ำตาลอย่างน้องนาโอะได้หรือไม่ ต้องติดตาม เรื่องนี้เราให้ที่ แปด เต็ม สิบ ค่ะ บอกเลยว่าถ้าใครชอบแนวเพื่อนกูรักมึงว่ะ นี่ก็เป็นเรื่องที่ตอบโจทย์เลยค่ะ เป็นอนิเมะที่ดูง่าย แถมลายเส้นก็สวยควรค่าแก่การเสพ เรื่องนี้ดีงามทุกอย่าง แต่เสียอย่างเดียว แม่งมีแค่สองตอนจบ สั้นแบบน้ำยังไม่ทันจะเดินเลยจ้า ส่วนฉากฟินก็จัดว่าดีงามตามท้องเรื่อง แต่ส่วนใหญ่เรื่องนี้จะเน้นไปทางสายฮาซะมากกว่า อนิเมะเรื่องนี้ออกมาเป็น โอ วี เอ สอง ตอน เป็นซับไทย แล้วก็มาต่อกันที่อนิเมะสาย สิบแปด บวกที่สาวกวายไม่ควรพลาดอย่างแรง นั่นก็คือเรื่อง Level C เนื้อเรื่องก็จะประมาณว่าคาซึโอมิหนุ่มหล่อมาดเข้มที่มาพร้อมกับรอยยิ้มกระชากใจไม่ยก วันหนึ่งเขาดันถูกแฟนสาวบอกเลิก เพราะได้รู้ความจริงว่าคาซึโอมิไม่เคยรักนางเลยนอกจากร่างกายของนาง ยิ่งไปกว่านั้นคาซึโอมิยังถูกไล่ออกจากห้องจนกลายเป็นคนไร้บ้านอีกด้วย เพื่อให้ตัวเองมีที่ซุกหัวนอน นางจึงต้องรีบหาใครสักคนมาเป็นเหยื่อเพื่อจะได้ตีเนียนไปอยู่บ้านเขา และดูเหมือนว่าพรหมลิขิตจะเข้าข้างคาซึโอมิเมื่อเขาได้พบกับมิซึกิ เด็กหนุ่มหน้าหวานดีกีนายแบบวัยรุ่น เท่านั้นแหละพระเอกเราก็รีบไปขอน้องเขาอยู่ด้วยทันที นี่มึงไวไฟขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย โดยที่พระเอกของเราก็ยื่นข้อเสนอว่าจะขอจ่ายค่าเช่าทุกคืน ทางด้านเด็กน้อยที่ใส่ซื่ออย่างมิซึกิ เมื่อเห็นคนกำลังเดือดร้อน มีเหรอที่จะไม่ยื่นมือมาช่วย สุดท้ายก็พาเขามาถึงห้องจนได้ โดยหารู้ไม่ว่าไอ้ค่าเช่าที่พระเอกพูดไว้มันหมายถึงการมี something กับเจ้าของห้องเพื่อแลกกับที่ซุกหัวนอน อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ ตอนแรกกูก็นึกว่ามิซึกิจะปฏิเสธนะ แต่ที่ไหนได้แทบจะให้เขาแดกเกือบทั้งร่างแล้วค่ะ สรุปแม่งก็คันพอกันนั่นเอง และแล้วความวายป่วงและความสัมพันธ์ชวนงงของคู่นี้จะดำเนินต่อไปยังไง ต้องติดตาม เรื่องนี้เราขอให้ที่เจ็ดเต็มสิบละกัน มั่นใจว่าใครที่ดูเรื่องนี้แล้วคำว่าอย่างวะ แม่งจะผุดอยู่ในหัวแทบทั้งเรื่อง เอาง่ายๆก็คือ อย่าถามหาเหตุผลกับเรื่องนี้ พอเรื่องนี้จะขอเน้นที่ฉากฟินสุดแซ่บที่แม่งไม่แพ้อนิเมะเฮนไตเลยจ้า นี่แหละคือจุดขายของเรื่องนี้ โดยรวมๆก็ถือว่าสนุกนะ ดูได้เรื่อยๆ ก็ควรค่าแก่การหามาดูในยามว่างค่ะ อนิเมะเรื่องนี้มีออกมาเป็น โอ วี เอ หนึ่งตอน เป็นซับไทย และก็มาขอต่อกันที่อนิเมะวายโคตรตำนานของการอันเซนอย่างเรื่อง Sensitive Pornograph สำหรับเรื่องนี้จะมีเรื่องให้เราได้เสียน้ำ เอ้ย ได้ฟินกันอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองคู่ แต่เราจะขอยกคู่แรกมาละกันนะ เรื่องราวก็จะเริ่มต้นที่ยามาดะเซจิ นักเขียนการ์ตูนผู้ชายไฟแรงที่บังเอิญมาเจอกับฮานาสกิโซโนะที่ถึงแม้อายุจะเข้าเลขสามแล้ว แต่หน้านี่โคตรจะเด็ก แถมออร่านี่ชวนเสียตัวสุดๆ ซึ่งโซโนะเนี่ยนางเป็นนักเขียนการ์ตูนยูริ แต่นางก็ไม่เคยเปิดเผยตัวจริงที่ไหนนะ และการที่ทั้งสองคนได้เจอและพูดคุยกัน ที่ถึงแม้ตัวเซจิจะรู้ว่านักเขียนที่เขาชื่นชอบจะเป็นผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้หญิงต่างจากที่เขาคิดไว้ เซจิก็ยังโอเค เพราะถูกความสวยชวนหลงไหลเข้าครอบงำก็ว่าได้ แถมวันเดียวกันนั้นยังถูกชวนไปดื่มด้วยกันต่ออีก ก่อนจะเมาหมดสภาพแล้วหิ้วกันกลับห้อง และแล้วเรื่องราวต่อจากนั้นก็คงไม่ต้องพูดนะ ความร้อนแรง สิบแปด บวกก็จัดหนักเลยค่ะ ใครที่อยากเสพฉากเน้นๆ ต้องไปหามาดูเลยค่ะ เรื่องนี้เราให้ แปด เต็ม สิบ ค่ะสำหรับตัวเนื้อเรื่องแทบจะไม่มีอะไรเลย ส่วนใหญ่จะเน้นฉากอย่างว่ามากกว่า บอกเลยใครที่ยังไม่เคยดู แล้วชอบสไตล์ที่มีเนื้อหา สิบแปด บวก แถมไม่มีเซ็นเซอร์มาขัด เราก็ขอแนะนำให้จัดเลยค่ะ เพราะอนิเมะเรื่องนี้มันคือโคตรของตำนานอันเซนจริงๆ อนิเมะเรื่องนี้มี โอ วี เอ หนึ่ง ตอน เป็นซับไทย แล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบสายเวทมนต์ก็คงจะถูกใจกันไม่น้อยสำหรับเรื่องโคโนดันชิมาโฮงะโอชิโกโตเดสึคือจักรวาลของอนิเมะเรื่องนี้จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างจากโลกปกติสักเท่าไหร่ เพียงแต่ในเรื่องนี้จะมีประชากรบางกลุ่มที่สามารถใช้เวทมนต์ได้ หรือก็คือพวกพ่อมดแม่มดสายเลือดบริสุทธิ์นั่นเอง ซึ่งนายเอกของเราชิฮารุคาชิมะก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน แถมยังเป็นระดับหัวหน้าแผนกจัดการหายนะในกระทรวงอีกด้วย ใช่กระทรวงเดียวกับเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่านะ วันหนึ่งระหว่างที่คาชิมะกำลังนั่งชิวๆอยู่ เขาก็ได้พบกับโทโยฮิอิซุมิพ่อหนุ่มนักเดินทางหัวชมพูที่ดูเหมือนจะถูกใจนายเอกตั้งแต่แรกเห็น นั่นแหละค่ะ ก็นั่งจีบกันไปจีบกันมา สุดท้ายทั้งคู่ก็เหมือนจะชอบพอกัน แล้วเรื่องราวความกุ๊กกิ๊กของคู่รักนักเวทกับนักเดินทางจะดำเนินต่อไปยังไง ต้องติดตามค่ะ เรื่องนี้เราขอให้ที่ แปด เต็ม สิบ นะคะสำหรับเรื่องนี้เราชอบตรงความแปลกแต่ละจุดที่ทำออกมานะ ไม่ว่าจะเป็นพล็อตเรื่องที่เอาเรื่องเวทมนต์มาผสมกับความวาย และยิ่งไปกว่านั้นก็คือภาพลายเส้นของเรื่อง เราจะสังเกตได้เลยว่าเรื่องนี้เหมือนเอามังงะมาผสมกับการเคลื่อนไหวของอนิเมะได้อย่างลงตัว ซึ่งมันก็สร้างความแปลกตาให้กับคนดูไปอีกแบบ ส่วนฉากฟินถึงจะไม่ได้หวือหวามากนัก และการดำเนินเรื่องมันอาจจะเร็วไปหน่อย แต่บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ทำให้สาวกวายผิดหวังแน่นอน อนิเมะเรื่องนี้มีทั้งหมด สี่ ตอน เป็นซับไทย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามช่อง FUJOSHIZ แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆของช่องเราได้ก่อนใคร สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ